ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคงและได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆและผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคงและได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆและผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคงและได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆและผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคง และได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคง และได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคงและได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆและผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคงและได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆและผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคงและได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆและผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคง และได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคง และได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคง และได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคง และได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงินความสำเร็จและความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน ฉันรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันอย่างต่อเนื่องและเป็นธรรมชาติ ธุรกิจของฉันเติบโตอย่างมั่นคง และได้รับการยอมรับในคุณภาพ ลูกค้าของฉันมีความสุขที่ได้ใช้สินค้าและบริการของฉัน ทุกการทำงานของฉันสร้างคุณค่าและนำความมั่งคั่งกลับมาเสมอ ฉันดึงดูดโอกาสใหม่ๆ และผู้คนที่พร้อมสนับสนุนธุรกิจของฉัน ฉันและทีมงานทำงานด้วยความสุข กลมกลืนและสร้างผลลัพธ์งดงาม ฉันเปิดรับเงิน ความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ด้วยหัวใจที่ขอบคุณ รายได้ของฉันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และฉันจัดการมันด้วยปัญญาและความมั่นใจ เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันรู้สึกมั่นคงขึ้นทุกวัน ฉันขอบคุณจักรวาลที่ส่งความมั่งคั่งและโอกาสเข้ามาในชีวิตฉันทุกวัน